สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้า วันนี้มาปอกกับสาวป๊อบอีกคือเก่าจ้าพี่น้องปอกกันในเสาร์ของวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะ กาสวัสดีวันคริสต์มาสพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าพี่น้อง วันนี้กาพาปีนภูปีนเขาสูงชันอีกคือเก่าจ้ะ หลังจากมานอนพักค้างแรมเมื่อคืนนี้จ้ะพี่น้อง มาตามหาเห็ดบดเห็ดลมจ้ะพี่น้องวันนี้กามาลุ้นนำสาวป๊อบเด้อจ้ะว่า สินำความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอีกบ่จ้ะ ไปกันเลยจ้า
บ่หลายจ้ะพี่น้อง ถึงสิออกหน่อยก็เบิ่งนี้แหละจ้ะพี่น้องปลายขาวเด้อจ้ะ ดอกแบบหนาคุณ คุณอีกดอกหนึง มันซ่อนดอกเห็ดจ้ะพี่น้อง ไปต่อจ้ะ ค้อนที่จงไว้บ่แตกไปหนาจ้ะพี่น้อง บ่แตกก็มีอยู่จ้ะแต่ว่าเพิ่น บ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง เป็นฟอไปเลยจ้ะ ดอกหนาอยู่จ้ะพี่น้องแต่เป็นเห็ดปลายขาวจ้ะ ดอกนี้ พี่จ้ะ แตกหลายอยู่จ้ะแต่ว่ามันฟอจ้ะพี่น้อง บ่ใหญ่เลย <laughs> ว่าเป็นสิโอบขอนบ่โอบจ่อย ดอกน้อยๆที่เห็นอยู่คือเป็นแตกใหม่ฟอเบิดจ้ะพี่น้องไปดูต่อจ้ะจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดปลายขาวเด้อจ้ะแต่ว่าดอกหนาแห้งจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเอาไว้เพิ่นฟอจ้ะพี่น้อง อยู่นี่เหลืออยู่สี่ดอก แต่ว่าหันดอกใหญ่จ้ะ ดอกใหญ่ดอกงามอยู่เด้อจ้ะ เป็นรังเขียวจ้ะ ปาดดอก ฮะหลุนต่อยาวๆจ้ะ ดอกนึงจ้ะ นี่จ้ะ เป็นเล่มเนื้อจ้ะพี่น้อง เป็นฉอเลยจ้า เห็ดกระด้างจ้ะพี่น้องหู สองดอกสามดอกสุกอิ่ม มันไปก่อนละจ้า ถึงล่าง ผู้เหม็นเด้อจ้ะพี่น้อง ตัวนี้สิบ่เอาเด้อจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ดอกอ่อนเด้อจ้ะ ถ้าออกจังไรบุจ้ะพี่น้อง ถ้าออกบ่เต็มขอน ม่วนจงไหวกับฟอตัวนี้ออกใหม่ โอ้ยดอกน้อง ปาด คักคักคักเลยจ้ะ เฮ้ย
กาตาม หุบเขาจ้ะ เดินปีนป่ายสูงชัน ตามหาเห็ดบดจ้ะ ประมาณไปเกือบเต็มตาเลยจ้ะพี่น้องแต่ว่าเป็นเห็ดดอกใหญ่เด้อจ้ะเป็นเห็ดซุปจ้ะมื้อนี้ ฮะลุ้นนำกันยาวๆจ้ะ
ยอมหนึ่งจ้ะ ยอมหนึ่งก็เอาเด้อจ้ะพี่น้องหายากแฮงปุ่น ฮะมาเด้อจ้ะพี่น้องเก็บเห็ดน้ำสาวปอบ มีสีมานสองตาบ่จ้ะ หลักๆกะ เป็นเห็ดสูบเด้อจ้ะมื้อนี้ฮะ ไปสิเต็มแล้วจ้ะ ออกบ่หลายจ้ะพี่น้องปุ่นอีกสองดอก พอเป็นยอมเก็บเป็นยอมละจ้ะพี่น้อง เห็ดกระด้างออกรอบบ่หันละจ้ะ แต่ว่าดอกงามเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกก็หนาจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องโอ้ยดอกเห็ด ดอกแบบใหญ่จ้ะ
ไปถึงหลอดเนาะ
ปลายขาวจ้ะพี่น้อง
นี่ ความใหญ่ไปเบิ่งความใหญ่กันนะ
เบิ่งเลยละพี่น้อง กระด้าง กระด้างมีไหมเอาแล้วจ้ะนี่ เอาไปซุปจ้ะ รอบสุดท้ายเลยเด้อจ้ะพี่น้อง บ่เห็นเพิ่น รอบก่อนนี่บ่ได้มา เอาเนี่ย ผู้แม่นเบิดจ้ะทั้งผู้ กระด้างก็เอาไว้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เอาความมันนี่จ้ะ โอ้ยมาแกนแท้
โอ้เสียงามแฮง
อืม โอ้ยดอกสีเหลืองเนาะ ดอกหนา ทางหลังคู่ก็ยังมีดอกไม้งามค่ะ
อุ้ยปลาหยาดอกงามแฮงเนาะ
โอ้ยงามแห้งยังวะ
งามสุดยอดเลยพวกนี้
ออกตามคอนหลอนจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดสุกเด้อจ้ะ
ดอกงามบ่
อืม เอาออกน้ำคอนหลอนเด้อจ้ะ อืม เห็ด ดอกบลมเด้อจ้ะพี่น้อง สุกเองเด้อจ้า
นี่จ้ะ
ออกห่างๆจ้ะ เอาบรรยากาศในป่าในภูในเขาจ้ะพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้อง อันนี้ก็สิเป็นถ้ำที่พัก อาศัยหลบฝนแล้วจ้ะพี่น้อง ปลายขาวดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดกระด้างหลอบมังหันแล้วจ้ะพี่น้อง ด่างอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ด่างก็เอาไว้ก่อนละจ้ะ งามแห่งจ้ะพี่น้อง ดอกมันแข็งดีจ้ะ นะไปต่อจ้ะ กระด้างจ้า มาดอกใหญ่จ้ะพี่น้องพูดเห็ดกระด้างพูด ตัวนี้
แสงจะฟ้องรถบ่
อุ้ยมาหยาบแห้งแท้ ปลายขาวเด้อจ้ะพี่น้อง บอกต่างคนหลอนจ้ะ อืม นะเดี๋ยวเดินทางลงเมื่อแล้วจ้ะพี่น้องเก็บมาหน่อยไป ขันกินจ้ะพี่น้อง มาหน่อยสิเป็นยาเย็นเด้อจ้ะ เอาไปลาบจ้ะพี่น้อง ไปขันเป็นคือวุ้นจ้ะ กระด้างจ้ะพี่น้องงามๆกระด้างก็เอาจ้า มานี่เป็นเห็ดรอบสุดท้ายเลยจ้ะพี่น้อง ไปซุปจ้ะ ออกตามคอนสีจ้ะตัวนี้ นี่ แต่หลอบก่อนติล่ะ คุณจ้ะ โอ้ย ตัวนั้นเอาบ่ได้บ่เอาเด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาวป๊อบก็ได้เดินทางมาฮอดรถแล้วจ้ะพี่น้องมึงยอดได้ยอดหมานก็ถือว่าหมานสุดยอดอยู่จ้ะ กับการตามหาเห็ดบดเห็ดลมเห็ดค้อนละจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ก็สิเป็นเห็ดซุปละจ้ะ ส่วนตัวนี้ก็สิเป็นเห็ดกระด้างจ้ะพี่น้อง เห็ดกระด้าง ตัวนี้เอ้ยยาเย็นเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นม้าหน่อยจ้ะพี่น้อง สิเอาไป ขันไปลาบจ้ะ เป็นคือวุ้นนี่แหละจ้ะ เขาว่าเป็นยาเย็นจ้ะพี่น้อง เอาไปลาบกินนี่แซ่บๆจ้ะพี่น้องใส่เครื่องหลายๆ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงสิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า มื้อคอยรอลุ้นนำสาวป๊อบจ้าว่าสาวป๊อบสิพาหาอยู่หากินแบบใดจ้ะพี่น้อง สำหรับในสวัสดีจ้าพบกันใหม่คลิปใหม่จ้ะพี่น้อง